กินข้าวเด้อจ้า ตำบักหุ่ง ผักบุ้ง ผักบุ้งกินแล้วให้สายตายาวเด้อพี่น้องผักบุ้ง ผักบุ้ง ผักบุ้ง ไข่ดาว เอ้า ไข่ดาว ไข่ดาว กินตามมีตามเกิด กิน กินเพื่ออยู่ ไม่ได้อยู่เพื่อกินจ้า คนละความหมายเด้อ ถึงสิว่าเขียนเหมือนกัน แต่คนละความหมาย กินเพื่ออยู่ก็คือกินเพื่อให้ร่างกายยังชีพอยู่ แต่คันคนกินอยู่เพื่อกินคืออยู่แล้วก็กิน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  อันนั้นอีกกรณีหนึ่งค่ะ มาค่ะสะละลาเด้อตำบักหุ่งพี่น้อง ของแซ่บอีสานขาดบ่ได้คือตำบักหุ่ง ผู้ใดกิน เห็นไผกินน้ำลายยั่วปาก แซ่บอย่าบอกไผฝีมือเจ้าของเอง ตำอยู่ไสก็แซ่บอยู่หั้น